เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าบางคนมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ แค่พูดคุยหรือแสดงท่าทีเล็กน้อย ก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจ อยากฟัง และพร้อมจะทำตาม วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ สี่ ข้อจากหนังสือ How to Win Friends and Influence People ที่มาช่วยให้คุณเป็นคนแบบนั้นได้ครับ หนึ่ง อย่าตำหนิแต่ชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจ คนเราต่างต้องการการยอมรับ ลองมองหาสิ่งดีๆในตัวคนอื่น และแสดงการชื่นชมอย่างจริงใจ เช่น คุณเก่งจังเลยที่สามารถทำงานนี้ได้เสร็จเร็ว ผมชื่นชมในความมุ่งมั่นของคุณ คำชมเล็กน้อยเหล่านี้อาจฟังดูธรรมดา แต่ถ้าออกมาจากใจครับ มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกดี และอยากเข้าใกล้คุณมากขึ้น สอง ฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจคือหนึ่งวิธีสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด อย่าฟังเพื่อที่จะตอบครับ แต่ให้ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ เช่น พยักหน้า แสดงความสนใจ หรือถามคำถามต่อยอดก็ได้ ถ้าเพื่อนเล่าว่าเจอปัญหาที่ทำงาน คุณอาจถามไปว่า แล้วนายรู้สึกยังไงกับเรื่องนั้นล่ะ คำถามแบบนี้ครับ จะช่วยให้เขาแสดงความรู้สึกส่วนตัวออกมา และทำให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจในความรู้สึกเขานั่นเอง สาม สนใจสิ่งที่เขาสนใจ คนเราชอบพูดเรื่องของตัวเองกันทั้งนั้นครับ ถ้าคุณอยากทำให้ใครประทับใจ ให้ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบ เช่น ถ้าคุณรู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบปลูกต้นไม้ คุณอาจถามไปว่า ต้นไม้ที่คุณเลี้ยงเนี่ยดูแลยากไหม ต้นไม้ต้นไหนที่เพื่อนชอบปลูกมากที่สุด เพราะอะไร เพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เขาอยากคุยต่อด้วยแล้ว สี่ พูดในสิ่งที่เขาได้ประโยชน์ เวลาต้องการโน้มน้าวใจใครครับ ให้พูดสิ่งที่เขาจะได้รับ แทนที่พูดแต่ในมุมมองของคุณ เช่น แทนที่จะพูดว่าช่วยล้างจานให้หน่อย แต่ให้พูดว่าถ้าน้องช่วยล้างจานทำความสะอาดบ้านเสร็จ เราจะมีเวลาเล่นเกมและดูหนังได้นานขึ้นนะ วิธีนี้จะไปกระตุ้นให้เขาอยากช่วยเรามากขึ้นจากการพูดถึงสิ่งที่เขาจะได้รับครับ สรุปการสร้างเสน่ห์และอิทธิพลนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แค่ลองปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารและใส่ใจผู้อื่นอย่างจริงใจ ด้วยสี่ข้อที่ผมได้กล่าวมา และคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตไปเลย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือที่ทำงานครับ ขอให้ทุกคนกล้าลงมือสร้างชีวิตที่ต้องการและประสบความสำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ